ไปยามใด
สวัสดีตอนสายๆค่ะ
แม่ก็อยู่หันตลอดเด้ล่ะ
สวัสดีเช้าวันบวงสรวง สวัสดีหม่อมแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะลูกเอาเป็นจังไดขึ้นมาคือเก่า
ค่ะแม่
ไปไสกับไปพุ่นไตไปไตมาไตมาไตไปคือมดแดงไตขอบดวงนี่ล่ะ
อ้าว โค้งมาคือเก่า
เอาโค้งมาคือเก่าเนาะก็ว่าเป็นหยังเด้ล่ะเลื่อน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 เปิดเสือเพราะว่าบ่มีคนล่ำ
<laughs> เอาแม่ขยายสวัสดีสุดหล่อครับ
โอ้ยคุณแม่ก็ไว้ถือกล้องมัน
สวัสดีลูกสาวยักษ์ครับ
นี่ตาลูก
เอาในกล่องขาวเด้อ
อ่าบ่ไก่บ่ไก่กับพ่อไก่บิด
เนี่ย
บ่ไปหาแม่แม่
อีหลีติอีหลีติไปเลาะเบิ่งถ่ายคลิปน้ำเพิ่นกัน
เออก็เลยก็อยู่หันล่ะแม่ก็บ่เป็นหยังดอกแม่ก็
มีคนถ่ายว่ารุ่งนภาบ่ถ่ายคลิป เดี๋ยวจะไปหาเรากันเราอยู่ไสวะ
เอาถ่ายคลิปเนี่ย
ถ้าไทยจะง่ายไม่เสียถ้าไทยแบบเราก็ว่าบ่มีผู้เบิ่งแหม
เอากับผมกับผมมีคนถ่ายน้ำเนาะ
โอ
เพิ่น้
ยเขาห่มลาบซาบอยู่เลยแม่
กับผมมีคนถ่ายน้ำก็ได้ถ่ายเล่นมั้เออเพิ่นได้ถ่าย
ไอ้บ่
บัดนี้เพิ่นหาจังหวะบ่โจว่างเลยบัดนี้
นั่นนั่นนั่น
เออปะเลาะนั่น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 
ไปแม่แม่หันหันกล้องไปเลย
หันไปได้ที่บ้าน
ยอดวิวพุ่งกระฉูด
หันหันไปแล้วคุณได้ได้ได้ไหล
ตีเด้อ
ได้ยอดไหล
ยอดวิวยอดวิวเจ้าพุ่งกระฉูดเลยล่ะ
ยอดวิวดีเลย
แต่ว่าเขาอั่นที่คอมเมนต์แบบไหน
จวดเลย
โดนคอมเมนต์บ่สำคัญเท่าโดนบล็อก
เออ
เออ
โดนบล็อก
บอกไง
บ่ได้บอกแล้ว
อันหนึ่งอาทิตย์
เลิกได้แล้ว
ผู้ใดบอก
เอามีเหรอแม่
อ๋อเนาะเอาเนาะเอานี่อาจารย์บาสเป่าแซกให้ฟัง
เขาเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยเขาเป่าเสร็จ
เออเขาเปลี่ยนแนวแล้วเขาเปลี่ยนแนวแล้ว
เอาได้ด้วยนี่นั่นนั่นบอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
นั่นนั่นมาแล้วหันหันกล้อง
ครับ ทีมงานและชาวคณะ
จิเลียนไปใส่แล้วเนี่ยส่งเฝ้าแท้
ที่ไปฝากแอดมินไปหาอาจารย์มว้ย
โอ ย
ไปเบิ้นเขาช่องให้
แอดมินใหม่ครับ
โอ้ใส่เสื้อสวยเท่านั้นเลยโอ้โห
มีคนมีคนรอ มีคนโอ้
หล่อสวยมากสุดยอดมาก
อ้อค่ะบอส
หล่อสวยมาก
วันที่สิบเอ็ดเจอกันครับวัดปากปิ้งครับสิบเอ็ดเปิดจอเปิดเปิดกองถ่ายกันครับ
หล่อสวยมาก อ่าเดี๋ยวเราไปตะลอนกองถ่ายกัน
ครับผม
เยี่ยมเลยเจอกันสิบเอ็ดวัดบางปิ้งแมนแมนซะ
หัวหน้าหัวหน้าวงใหญ่นะหัวหน้าวงใหญ่นะครับสาธุสาธุ
พันล้านค่ะบอส
แต่งตัวยังรอเกิดเพิ่นน่ะ
วันนี้ขึ้นรอเดี๋ยวค่ะ
เบิ่งเบิ่งแต่งตัวยังรอ
เฮ้ยรอใส่
วันนี้ขึ้นรอเดี๋ยวค่ะ
อ้าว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 พระเอกแซวพระเอกแซวบอสครับพระเอกแซวบอส
เจอกันกับวันนี้วันเลิกงานยามดีเนาะ
ครับผม
บวงสรวงก็ขอให้ทุกคนได้บุญกุศลสายนิ่งสายแน่นตุ่มโฮมซึ่งกันและกันเนาะ
ครับสาธุสาธุ
อยู่ดีไม่แห้ง
ปังค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับ เอาแล้วครับได้แล้ว
แล้วก็เฝ้า
บอสอวยพรแล้วบอสอวยพรแล้ว
กลับขึ้นมา
เดี๋ยวแล้วคนยิ่งลูกค้าแล้ว
เอา
ชิงลูกค้า แม่แม่ไปไทยยังอีกไม่ได้เอา
เอา
อ๋อ
เอา
บัว
เดี๋ยวให้อาจารย์อาจารย์วัดเป่าแท็กให้
บัวเขา
ไปไทยรอรถเอามาสั่นมา
โอนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอนเลยค่ะ
บัว เดี๋ยว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอย่างโอนเลยค่ะสามวันแล้วเนี่ย
เอา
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 โอ้เดี๋ยวเขามีคิวอยู่
เอามีคนมาทวงอีกแล้วบ่เนี่ย
พี่จะพูดเอาเลยยังเอาเอาเลย
โอ้
มีคิวด้วยวะ
อันไหน
แทบจะ
มีคนมาทวงอีกอย่างนี่
เลี้ยงลูกซีน
ดี
ตังไปช่วยน้ำท่วมก่อน
มาสอกมาซอยอย่างก็ช่วยช่วยก็เอาตังค์มาก่อนค่ะไม่มีตังค์เศษ
ไปไปซื้อมาเลย โอ้ย
แน
ยังอะค่ายัง
่
มีเย็นอยู่ไหม
ไม่มีตังค์เศษค่ะ
เอาเลขบัญชีไหม
ค่ายัง ค่าอะไร
ค่าตัวไงเมื่อคืนพาไปแล้วอ่ะไม่ยอม
อุ๊ย
เลี้ยงลูกชิ้นเลี้ยง
จ่าย
เว้ย อ่
ลูกชิ้นทีมงาน
โอ
บ้านฮั
าไป
้
กต่างแดน
ใส่ไปใส่
อ๋อ ไปเฮ็ดหยัง
มันมันจะเป็น
ไปใส่
เจ้าเว้าความจริงมา
บอเดี๋ยว มันจะเป็นขวบเก่า
เออจีนิ้วแล้วจีนิ้วแล้วนั่น
เออ เจ้าเว้าความจริงมาเลย
นาลาบอกมองเก้าละหลังเก้าที่คุณคุณนั่นล่ะ
เออ
เห็นป่ะ
เหี่ยวมา
เดี๋ยวนะนะนะ
งงเลยงงเลยงงเลย
เฮ็ดหยังกัน
เบิดมา
แหม
ซุปตาได้ครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ขอพี่ขอกันแล้วในช่วงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวบัสเป่าแซกให้พี่น้องฟังก่อน
มีหมอขอเด้มีหมอขอ
บอบอบอต้องเปลี่ยนเรื่อง
เพราะ สาเหตุสาเหตุที่อาจารย์บัสทำไมเปลี่ยนจากเป่าแซกไปเล่นคีย์บอร์ด
เออ เออ อืม
เพราะว่าแซกมันมีแค่สองเสียง
เสียงยังไง
สามสี่
ตีก็
อ่าโอ้ยกูที่ศูนย์ซะเนาะ
บอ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 เลี้ยงเจ้าของซะก่อนเมื่อกี้นี่
เออ เคลียร์ให้มันลงตัว
เน็ตมันเน็ตเน็ตเน็ตมันซา
บอกเอาฝากโอนเอาฝากโอน
เออ
อยู่นี่
นั่นเห็นว่า
มี ไวไฟ ให้นะคะฟรี
เออ
อื
โอ้โอ้ได้ยินไป
ม
พ่อเอกนั่งอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปเลยว่ะ
ไปแล้ว
ตายแล้ว
ไปกับพ่อกาชัย
เอาเอานั่นนั่นผู้ใดน่ะหันกล้องไปเลยมายืนพี่มายืนพี่
เออนี่
ออกมายืนพี่หันกล้องเออ
โอ้มันหันบ่ได้
เออเดี๋ยวเออนะ
มันหันบ่ได้
มาตังมาตัง
มันหันกล้องบ่ได้เอียงๆมาทางนี้
ที่ไหนกับกล่องอะไรเลย ออกมาออกมา
โอ้โอ้ยไปแอบแล้วไปแอบแล้ว
ยืนได้แล้ว
เออ บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว
แล้วเนี่ย
จำเนี่ย
โอ้
บ่ได้แล้ว
ออกพวกพวกมานี่พวกมานี่
ออกบานนี่
อืมอืมมันเอาเด้
ออกไปพูด
แต่
อืม
จักคอยคอยผู้เฒ่า
หยุด
คอยผู้เฒ่ากับผู้หู
ธนาคารอย่าง
ไทยพาณิชย์ค่ะห้าสามหนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์แปดสี่แปดนะคะนางสาวพิร
โอ้
บ่ทัน
โอ้ย
เดี๋ยว
บ่ทันเร็วโพด
ห้าสามหนึ่ง
นั่นเรายังฟังทันอยู่
สองห้าเจ็ด
แปด
ศูนย์แปดสี่แปด
ปาดเงินในบัญชีล้านหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่แปด
บาดโถหนึ่งในหัน
สาธุ เสียได้นี่
ขอบคุณบ่าวน้องแกนะคะ
เบิร์ดเหรอ
บาดโถ
ปาด
เข้าแล้วจ้า
เบิร์ดเหรอเงิน
เงินเศษนะเบิ้ลแล้ว
อันนี้เสียตังค์เขานะเนี่ย
เออ
เสียตังค์เขาอุ้ยหมดบาเสียตังค์ค่ากล้วยห่างกันเลย
อ
ยอด
ื
เอาสิ
ม
แม่
มันเป็นนิสัยถาวร เอากระเป๋าแท็กให้พี่น้องฟังไหม
อย่ามา
เอาละมันสิติดโอ้มันบ่ติดดอกคนฟังบ้านเฮาบ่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 นี่
เออ
นักรบนีระน้ำเป่าแซกนักรบนีระน้ำพี่น้องฟังกันสามสี่
บ่บ่บ่อันตราย
แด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 
บ่แม่นเพลงนั้น
เนี่ย
เอาบ่แม่นบ่นักรบมีน้ำไหม
คนละ จักมันท่ากันบ่อย่างเนาะ
นักรบมีน้ำกับ
อืม
เปิดตัวก็ได้
แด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 
บ่เปิดตัวมัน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 
ตะดาดา
มันมันเช้านั่น
แต่แต่
หา
เป็นอีหยัง
หาแต่แนวซูมเสียงเนี่ย
เออหาแต่เลี้ยงไม้เขาติด
แต่แต่
อ้างแต่ว่าเขาทายกันหาแต่แนวซูมเสียงให้เขาเอาแต่
เออย้ำเจ้าของอ่ะน่ะ
โอ้กระ
ความ
กระเป๋าไม่ถึงโนดเนาะแต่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 ตีแต่
เออ
นั่นนั่นบ่
นั่น
แต่แต่
มันจิติดนี่ก็ชิด
แต่แต่ตีแต่ตีแต่
ติดนี่ก็ชิดติดนี่ก็
เออ
ตีแต่
ชิด
บ่ได้บอกแต่เฮาไทยไทยแล้วหานั่นน่ะนี่
ตีแต่ตี ตีแต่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 ตีแต่ ไป
เอาเป็นผู้ชายบ่
เขาเป็นผู้ชาย
เขาว่าเด็กเขาว่าเด็ก
เอาเด็ก
เขาว่าเด็กผู้ชาย
บอกว่าเด็กหรอกเขาพ่อมา
นั่ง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 เอา เขาว่าเด็กผู้ชายด้วยเหรอ
ขอเด็กผู้ชาย
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ใช่ครับ
เป็นกระเทย
ออกมานั่นก็เป็น
เป็นกระเทยไปแล้ว
ก็ออกกล้องด้วย ก็ออกปานนั่น
เจ้าเป็นผู้ชายสิ
ข่อยเป็นผู้ชาย
อะ
ไปไปเซียว
ดึงแฮงกับบ่ได้เด้
หมอ
เจียวมาสั่นว่า รถ
หนังนั่นเห็นบ่ บ่ได้เว้าเลย
แขนสิรู้
บอเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นนั่นบ่าวซ้ำน้อยนะ
อ๋อเป็นผู้บ่าวเนาะ
เอออ่อนซ้อนเนาะ
เมืองจากการแต่งตัวแน่
อันนี้เจ้าแม่เด้บาด
อืม
โอ้เป็นเจ้าแม่เลยติ
บ่มาบ่บ่บ่มารับในฮูบ่เฮ็ดหยัง
เป็นยัง
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
โอ้
งัดทางงัดทางงัด
อย่าไปว่าให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอยู่บ้าน
นั่นเหรอ มักบ่มัก
งัดทางงัดแปลว่าหยังวะ
ปลูกปลูกกันนั่น
เอ้า
เว้าดีๆเด้อเว้า
เด้
เจ้า
ปลูกหน่อไม้
ดี
ปลูกหยังขาย
ขายไหม
ๆเว้าดีๆเว้าดีๆมันซุ่มเสียงเออ
ปลูกหน่อไม้กับคาเออแม่นเนาะคากับกะแม่น
เว้าดี
แล้วว่าปลูกไงโอ้
ๆนะ
ปลูกทำไม สูงสูง
เออก็ว่าดิ
ตรงลืมแรง
เออ
อ้าวผู้ใดอาบน้ำ
เจ้าเว้าดีๆแล้วเขาเจ้าสิมองข่อยว่าเป็นคนแนวอื่นนี่
เราก็เลี้ยงอึ่ง เจ้าเป็นเจ้าไทยอันที่ดีบ่เลย
ถ้าอีหลีแล้วได้คลิปนึงได้เด้เนี่ย
บ่
เจ้าเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ช่องข่อยมี
แต่งตัวขึ้นไม่ซี
อ๋อเจ้าคือเอาเปรียบจานตัน
คนเบิ่ง
แต่งตัวขึ้นไม่ซีครับ
เถอะวะ
ฮะ
บาดซอยจานตันเนี่ย
เฮ้ยได้เห็นบ่หามหาม
ซอยจานตันเนี่ยนี่
หามเร็วๆ
อ๋อ
แม่ม
เดี๋ยวนะไปเอาอัน
โอ้
ตันสุดยอดเด้
ได้หลายข้อมูลเลยวะ
มันสุดยอดอีหลี
ตันนี้ทำสุดยอดมาก
นี่ต้องแบบว่าต้องชื่นชมอีหลีในความตั้งใจนะคะ
เขาเรียกว่า
ตาณัฐพลนี่
เด็กหน่อยคนนี้อนาคตไกลครับ
แม่น
นี่พี่จอยกับคนธรรมดา
ถ้า
จอมยุทธ
เนี่ย
นี่
พี่จอยก็ไม่
คือจอมยุทธ อันนี้โอ้ย บ่เข้า แม่ม หม้อ ตามผู้ชาย วิ่งตามผู้ชาย เอาได้คลิปนึงแล้วค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ลงไว้จะมีสกอนนะคะฝากติดตามน้ำแน่ค่ะรุ่งนภา ลู่งนภา ลำเพลิน OFFICIAL นะคะ